ทีนี้กลับมา ต่อตรง ระบบปรับอากาศประเภทต่างๆนะครับ มันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับมันจะแบ่งเป็นระบบปรับอากาศแบบหน่วยเดียวนะครับ แล้วก็แบบรวมศูนย์นะครับแบบหน่วยเดียวเนี่ยก็จะมีสามประเภทย่อยที่เราจะเห็นกันนะครับอันแรกก็คือเราใช้กันอยู่ทุกวันทุกวันทุกที่อยู่แล้วนะครับก็คือ split type นะครับเป็นแบบแยกส่วน เราเรียกแยกส่วนเพราะว่าเราเอาคอยเย็นมาไว้ในห้องนะครับ ส่วน คอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อนวาล์วลดความดันเนี่ย จะอยู่ในตู้ข้างนอกนะครับ เมื่อกี้ที่พูดไปมันคือวัฏจักรอัดไอใช่ไหมครับเป็น พื้นฐานของระบบปรับอากาศนะครับ ก็ตัวที่เป็นคอยล์เย็นหรือว่า evaporator เนี่ยจะอยู่ในห้องเรานะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อนหรือคอนเดนเซอร์เนี่ยหรือว่าวาล์วลดความดันนะครับ expansion valve เนี่ยสามตัวที่เหลือก็มักจะอยู่ข้างนอกนะครับ บางยี่ห้อเขาอาจจะเอาวาล์วลดความดันมาไว้ตรงตรง ตรงคอยล์เย็นก็ก็แล้วแต่เขาจะออกแบบนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะไปอยู่ในตู้ข้างนอก ตัวนี้แหละที่เมื่อกี้เราเรียกมันว่าเป็น fan coil unit หรือว่า เอฟ ซี ยู นะครับ ส่วนอันนี้เราจะเรียกว่า ซี ดี ยู นะครับ condensing unit โอเคนะครับ อ่ะมันก็จะแยกส่วนอยู่กันแบบนี้ เอ่อแต่ว่าบรรพบุรุษของมันเป็นตัวนี้นะครับเป็น แอร์แบบติดหน้าต่างนะครับ แอร์แบบติดหน้าต่างเนี่ยไออุปกรณ์สี่ตัวที่พูดถึงเมื่อกี้ครับวัฏจักรอัดไอเนี่ยจะอยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับคอยล์เย็นจะอยู่ที่หน้ากากอันนี้ อ๋อไม่ใช่คอยล์เย็นอยู่นี่อยู่ที่หน้ากากอันนี้นะครับ แล้วก็ พวกคอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์วาล์วลดความดันเนี่ยจะอยู่ข้างหลัง อันนี้นึกภาพว่าเราเจาะกำแพงขนาดเท่านี้นะครับ เจาะกำแพงสี่เหลี่ยมมันก็เหมือนประมาณประมาณทีวีเครื่องหนึ่งอะขนาดนะครับ เราก็เจาะกำแพงขนาดเท่านี้แล้วเราก็เอาตู้นี้ขึ้นไปเสียบคากำแพงไว้นะครับ ด้านที่โผล่เข้ามาในห้องเรามันก็จะบางๆอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านหลังที่ลึกไปข้างหลังเนี่ยก็จะยื่นออกไปข้างนอกกำแพงยื่นออกไปข้างนอกนะครับ ก็คอยล์เย็นใช่ไหมมันก็เนี่ยลมลมที่ว่า recirculate ก็จะถูกดูดเข้าตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีกรองมีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปรับเอาเอาความร้อนในห้องไป dump ทิ้งใส่คอยล์เย็นแล้วก็พ่นออกมาใหม่นะครับก็จะได้ลมเย็น ส่วน วงจรน้ำยาที่เป็นพวกคอมเพรสเซอร์ คอยล์ร้อนอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ด้านนอกนะครับก็จะระบายความร้อนทิ้งออกไปข้างนอกนะครับ อ่ะทีนี้ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะเป็นเป็นแบบนี้ซะเป็นหลักนะครับเพราะว่ามันขนาดเล็กติดตั้งง่ายอะไรเงี้ยขนาด หนึ่งถึงสาม ตันโดยประมาณอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาลองนึกภาพนะมันจะมีปัญหาเรื่อง เสียงดังแน่ๆนะครับแล้วก็เรื่อง สั่นนะครับเพราะว่าเราเอาอุปกรณ์ไปเกาะไว้บนกำแพงใช่ไหมเวลาคอมเดินทีนึงกำแพงก็จะสั่นแล้วก็เสียงดังหนวกหูอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อพอมันตัดทีหูเราก็จะโล่งทีหนึ่งนะครับ เอ่อผม อ่าแอร์แอร์เครื่องแรกของบ้านผมคือตัวนี้คุณคุณน่าจะเกิดไม่ทันแล้วเนาะ คุณเกิดมาในยุคที่ ในยุคที่บ้านก็มีแอร์แล้ว รถยนต์ก็มีแอร์ทุกคันแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมยังเกิดในยุคที่ รถยนต์ สองคัน แรก ของบ้าน เป็นรถไม่มีแอร์อืมเป็นรถเก๋งด้วยนะไม่มีแอร์แต่เพราะสมัยก่อนมันคนมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วก็ ไอ้เรื่อง climate change น่ะมันไม่ได้เห็นผลเยอะขนาดนี้นะ ก็ยังมีความ เย็นสบายอยู่บ้างตามธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่อตอนนั้นเวลาบ้านเอาแอร์ตัวนี้มาติดใหม่ๆนี่ตอนนั้นอายุยังจะสิบขวบเองมั้ง ก็เนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้เย็นนะแต่เราไม่ได้นึกถึงเรื่องพวกหนวกหูเรื่องอะไรเลยนะครับ แต่พอ เริ่ม ก็เรียกว่าแบบเริ่มเรียกเรียกว่าอะไรนะฐานะครอบครัวดีขึ้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอ้เมื่อก่อนนี้เราอยู่ในแบบ สภาพหนวกหูขนาดนั้นได้ยังไงว่าอะไรเงี้ยนะก็ ไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเรื่องหนวกหูเรื่องสั่นอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า เขาเอาตัวหนวกหูไปไว้ข้างนอก แล้วก็สิ่งที่เดินเข้ามาที่เจาะทะลุกำแพงเข้ามาเนี่ยก็จะมีแค่ท่อน้ำยากับ ท่อน้ำระบายความชื้นที่เป็นน้ำแอร์ไหลออกไปข้างนอกนะครับ ก็อ่าเป็นแบบนี้ ส่วนอีกแบบนึงเป็นแบบ package unit นะครับ อันนี้เป็นแอร์แบบเป็นกล่องเหมือนกันก็คืออุปกรณ์สี่ตัวในวัฏจักร อาร์ ไอ เนี่ยกองอยู่ในกล่องนี้หมด แต่ว่าอันนี้ขนาดมันใหญ่นะครับ ก็ เรียกว่า ระดับ แบบยี่สิบตันขึ้นไปอะไรเงี้ยจนถึงร้อยตันนะเขาอาจจะพิจารณาใช้อันนี้ อย่างแอร์ติดหน้าต่างมันอาจจะ หนึ่งถึงสาม ตันนะครับตัวเนี้ยขนาดที่เราจะเจอบ่อยๆก็คือหนึ่งตันถึงห้าตันโดยประมาณนะครับทรงนี้นะ เอ่อเดี๋ยวนี้จะมีเล็กกว่านั้นหน่อยนึงเป็น เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตันนะครับ แต่ว่าพอใหญ่กว่านั้นเนี่ยในช่วงห้าตันขึ้นไปจนถึงยี่สิบตันเนี่ยมันจะไม่ใช่ fan coil unit แบบแขวนฝ้าหรือหรือหรือแขวนผนังละ มันอาจจะต้องมาเป็นตั้งพื้นเป็นทรงสูงอะไรแบบนี้อันนั้นนะไปได้ถึง สิบถึงยี่สิบ ตันนะครับแต่พอเลยอันนั้นไปแล้วเขาก็จะเริ่มมาพิจารณาอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ยี่สิบตันขึ้นไปจนถึงร้อยตันนะครับ แล้วก็ เขาจะไว้นอกห้องนะครับ แล้วก็สิ่งที่ส่งเข้ามาในห้องอาจจะเป็นท่อลมเย็นนะครับก็คือเนี่ยทางออกของอันเนี้ยก็จะเดินเป็นท่อลมนะครับแล้วก็วิ่งเจาะกำแพงเข้ามาในห้อง แล้วก็มักจะซ่อนเอาไว้บนฝ้านะครับแล้วก็ จะมีหัวจ่ายอ่ะคอยพ่นลมลงมาจากฝ้าเพดานนะครับ สามอันนี้ทำไมเรียกหน่วยเดียวอ่ะมันเรียกหน่วยเดียวเพราะว่า วิธีการติดตั้งอ่ะมันง่ายนะครับก็คือเนี่ยยกไปเป็นชุดๆอย่างเงี้ยเอาไปวาง นึกนึกภาพประมาณว่ายกไปวาง เสียบปลั๊ก แล้วก็เดินได้เลยอ่ะนะครับทรงมันก็ก็เลยเรียกอย่างเงี้ยว่าเป็นหน่วยเดียว เพราะว่าทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้หมดนะครับ ทีนี้อีกแบบหนึ่งมันเป็นแบบรวมศูนย์นะครับ หัวใจของแบบรวมศูนย์เนี่ยคือเครื่องทำน้ำเย็นนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า water chiller นะครับแต่ว่า เรามักจะเรียก water chiller ว่า chiller เฉยๆนะครับ chiller มีสองแบบนะครับแบบหนึ่งคือระบายความร้อนด้วยอากาศแบบหนึ่งคือระบายความร้อนด้วยน้ำ ซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็น ลูกศรมันกลับทิศอยู่นะเอออันนี้ผมยังไม่ได้แก้ลูกศร ก็ เอ่อ ตัว chiller เนี่ยคือตัวนี้ นะครับ ให้ให้นึกภาพว่าไส้ในของ chiller เนี่ยมันคือวัฏจักรอัดไอนะครับมีคอยล์เย็นมีคอมเพรสเซอร์มีคอยล์ร้อนมีวาล์วลดความดันแหละ แต่ว่าแทนที่เขาจะเอาคอยล์เย็นมาทำให้ลมเย็นเนี่ยเขาเอาคอยล์เย็นไปทำให้น้ำมาเย็นแทนนะครับก็จะมีปั๊มน้ำปั๊มน้ำเย็นนะครับเรียกว่า chill water pump นะครับ ส่งน้ำเข้ามา ที่เขาออกแบบไว้ก็คือน้ำตรงนี้จะสิบสององศานะครับแล้วก็น้ำที่ส่งจ่ายตรงนี้จะเป็นเจ็ด ลูกศรกลับทิศนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนลูกศรด้วยแล้วกันนะ ก็เขาจะส่งน้ำสิบสององศาเข้ามานะครับน้ำมันจะมาสัมผัสคอยเย็นของ ของระบบน้ำยานะครับ เพราะฉะนั้นน้ำเอ่อไอ้น้ำยามันก็จะรับความร้อนจากจากน้ำไปนะครับน้ำจากสิบสองก็เลยลดอุณหภูมิลงเหลือเจ็ดนะครับจากนั้นเราก็จ่ายน้ำเย็นไปตามส่วนต่างๆของอาคารนะครับ เราอยากให้ห้องไหน หรือว่าพื้นที่ไหนเย็นเนี่ย เราก็จะเอาตัวเครื่องส่งลมไปตั้งนะครับ เครื่องส่งลมอาจจะมีหน้าตาเป็น เอฟ ซี ยู เหมือนกับ Split Type ทั่วไปก็ได้นะครับ หรือว่า จะเป็นตู้ขนาดใหญ่ขึ้นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเครื่องส่งลมเย็นขนาดใหญ่ที่เดี๋ยวเราจะเห็นรูปต่อไปนะก็คือเป็น Air Handling Unit หรือว่าเป็น เอ เอช ยู ก็ได้นะครับ ไส้ในมันก็เป็นท่อขดไปขดมาเป็นท่อทองแดงขดไปขดมาเหมือนเหมือนคอยน้ำยานั่นแหละเพียงแต่คราวนี้เอาน้ำเย็นมาวิ่งแทนนะครับ น้ำเย็นเราเจ็ดองศาใช่ไหม ก็จะสามารถผลิตลมเย็นอุณหภูมินั่นแหละแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยได้นะครับ โอเคนะครับ เอ่อ อ่าพอ น้ำเย็นวิ่งมาในคอยใช่ไหมเราก็มีพัดลมใช่ไหมครับดูดลมร้อนจากในห้องเอาความร้อน dump ใส่น้ำเย็นนะครับ ลมที่พ่นออกมาก็เลยเป็นลมเย็นนะครับ ทีนี้แต่ตัวน้ำอ่ะน้ำเจ็ดองศาเราอ่ะมันก็มารับความร้อนจากในห้องไปใช่ไหมล่ะ น้ำเย็นมันก็จะ กลายเป็นอุณหภูมิสูงขึ้นละจากเจ็ดกลายเป็นสิบสองนะครับ มันก็จะถูกวนกลับไปนะครับไปที่ปั๊มแล้วเดี๋ยวปั๊มก็จะส่งน้ำสิบสององศาเข้าไป แลกเปลี่ยนความร้อนกับวงจรน้ำยาใน chiller นะครับ ตัวน้ำก็จะเย็นลงเป็นเจ็ดก็วิ่งกลับไปรับความร้อนจากตามพื้นที่ปรับอากาศต่อได้นะครับ ทีนี้ไปดูวงจรน้ำยาวงจรอัดไอที่เป็นไส้ในของ chiller บ้างนะครับ ในนี้มันจะมี คอยเย็นของฝั่งน้ำยาเนี่ยรับความร้อนจากวงจรน้ำไปนะครับ แล้วมันก็จะเอาความร้อนอันนั้นนะวิ่งผ่านคอมเพรสเซอร์แล้วก็วิ่งไปผ่านตรงฝั่งคอยร้อนของน้ำยานะครับ แล้วก็จะมีพัดลมระบายอากาศตรงนี้ครับเป่าระบายอากาศออกไปนะครับ ไอไอน้ำยาที่อยู่ในวงจรน้ำยามันก็จะ เย็นลงใช่ไหมแล้วก็ วิ่งวนกลับมานะครับผ่านวาล์วลดความดันแล้วก็วิ่งวนกลับมารับความร้อนจากวงจรน้ำเย็น ไอ chill water cycle ได้อีกนะครับ โอเคไหม อันนี้จะเป็น chiller ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ซี โอ พี นะครับพูดถึง ซี โอ พี นะพูดถึงสมรรถนะการทำงานของมัน เนี่ยในรูปที่เราเห็นหน่วยเดียวเนี่ยมันจะเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ระบายความร้อนด้วยอากาศ เวลาผมจำอ่ะผมจะจำ ซี โอ พี ระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามนะครับ ทีนี้ ลองนึกภาพต่อไปอีกสมมุติ chiller เรานะครับแทนที่ฝั่งคอยร้อนจะเอาพัดลมมาระบายความร้อนเนี่ย เราทำให้มันมีวงจรน้ำหล่อเย็นเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ใน chiller เนี้ยนะครับใน chiller ทรงเนี้ย ให้ให้นึกภาพว่าตรงเนี้ยที่ผมลาก pointer วนไปวนมาตรงเนี้ยนะ ก็จะเป็นวัฏจักรอัดไอนะครับข้างในก็จะมีคอยเย็นคอมเพรสเซอร์คอยร้อนวาล์วลดความดันอยู่นะครับ เอาวนทางนี้ดีกว่าวนทวนเข็มแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ คอยเย็นอยู่ในหลอดล่างใช่ไหม วิ่งไปผ่านไอเนี้ยที่เราเห็นเป็นเหมือนปั๊มหอยโข่งตรงนี้ก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับ จากนั้นมันก็จะวิ่งไปเข้าคอยร้อนที่อยู่ในหลอดข้างหลังนะครับ แล้วก็ที่เชื่อมระหว่างหลอดหลังกับหลอดหน้าก็จะเป็น วาล์วลดความดันนะครับ น้ำยามันจะวิ่งวนอยู่แค่นี้แหละ คอยเย็นของน้ำยานะครับคอมเพรสเซอร์ คอยร้อนของน้ำยาอยู่หลอดหลังนะครับแล้วก็วิ่งผ่านวาล์วลดความดันก็มาคอยเย็น ใหม่นะครับ ไอ้หลอดสองหลอดเนี่ยข้างในอ่ะมันก็จะเป็นคอยเย็นนะครับของวงจรน้ำยา แต่ว่า แต่ว่า ไอ้ที่มันรออยู่ข้างนอกคอยคอยน้ำยาเนี่ยมันคือวงจรน้ำนะครับ อันนี้เป็น shell and tube heat exchanger อ่ะเนี่ยเราเรียนเรียน heat transfer ไปแล้วมันใช้ตรงไหนเนี่ยอันนี้มาใช้ละนะครับ ในตรงนี้นะครับมีขดท่อทองแดงที่เป็นคอยเย็นนะครับข้างในมีน้ำยาวิ่งส่วนข้างนอกก็จะเป็นน้ำเย็นวงจรนี้วิ่งนะครับ อันนี้เหมือนเดิมเข้าเจ็ดใช่ไหมอ่าเข้าสิบสองนะครับ เอาความร้อนมาดั้มใส่ ในในนี้นะครับออกมาก็เป็นน้ำเย็นเจ็ดองศาวิ่งไป ตามพื้นที่ที่อยากปรับอากาศในอาคารนะครับ ส่วน อีกหลอดหนึ่งนะครับมันเป็นหลอดน้ำหล่อเย็นคือคราวนี้ ฝั่งคอยร้อนของวงจรน้ำยาเนี่ยแทนที่จะระบายความร้อนด้วยอากาศเหมือนไอ้ฝั่งซ้ายนะครับ คราวนี้ระบายความร้อนใส่น้ำนะครับน้ำอีกวงจรหนึ่งที่เราเรียกวงจรน้ำหล่อเย็นก็จะวนอย่างนี้นะครับ มันวิ่งมานะครับมารับความร้อนจาก คอยร้อนของวงจรน้ำยาใน chiller นะครับ น้ำที่วิ่งเข้ามาเขาออกแบบไว้ที่สามสิบสององศาเซลเซียสนะครับ ตอนออกมันจะออกที่สามสิบเจ็ดนะครับ ก็เขาตั้ง delta T ไว้ห้าองศานะครับ ไอ้น้ำสามสิบเจ็ดก็จะวิ่งไปนะครับเข้าที่หัวของ หอผึ่งเย็นหรือว่า cooling tower มันก็จะสเปรย์น้ำลงมานะครับ ในนี้ก็จะมีพัดลมที่ดูดลมสวนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นหยดน้ำอุ่นๆนะครับสามสิบเจ็ดองศาหยดลงมา มีพัดลมเป่าลมสวนขึ้นไปนะครับ ไอตัว ฝอยน้ำที่มันร่วงลงมาข้างล่างก็จะเย็นลงใช่ไหมครับจากสามสิบเจ็ดลงมาเหลือสามสิบสอง แล้วมันก็จะวนมารับความร้อนจาก ฝั่งคอยร้อนของวงจรน้ำยาของ chiller อีกนะครับ ตัวนี้ เนื่องจากมันใช้น้ำในการระบายความร้อนเนี่ยประสิทธิภาพมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นแบบสูงขึ้นเยอะมากนะครับ จาก ซี โอ พี สาม นะครับมันจะกลายเป็น ซี โอ พี ในช่วง ห้าถึงหก เลยนะครับ คือ ซี โอ พี ก็จะเพิ่มขึ้นมาสองเท่า แต่ว่ามันก็จะแลกกับเนี่ยครับแลกกับส่วนประกอบที่มันต้องมากขึ้นแล้วก็ แลกกับการดูแลคุณภาพน้ำ ใน Cooling Tower อีกซึ่งมัน ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่ง เข้าใจว่าก็ต้องเรียนคู่กันไปแหละระหว่างวิชานี้กับวิชาแอร์นะครับ โอเคเนาะ พอเห็นภาพนะครับ